สวัสดีค่ะ wipa channel วันนี้ก็มีเมนูพื้นบ้านมาฝาก แกงปลีใส่กระดูกหมู ทำง่ายๆ แต่มากมายด้วยคุณค่าและประโยชน์ แถมยังอร่อยมากด้วยค่ะ ก่อนรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วัตถุดิบในการทำ กระดูกซี่โครงหมู ตะไคร้ พริก หอมแดง เห็ดหูหนู ใบแมงลัก ปลีสับแช่ในน้ำมะนาวเพื่อลดความดำค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีผงนัว เกลือ น้ำปลาร้า ขั้นตอนในการทำค่ะ ตั้งหม้อ น้ำเดือดใส่เครื่องแกงลงไป จากนั้นก็ใส่น้ำปลาร้า ตามด้วยเกลือ ใส่กระดูกหมูลงไปคั่วให้สุก ใช้เวลาคั่วประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที เมื่อกระดูกหมูสุกและเปื่อยแล้ว ใส่ปลีลงไป คนให้เข้ากัน เมื่อน้ำเดือดใส่เห็ดหูหนู คนอีกครั้ง ปรุงรสเพิ่ม ใส่ผงปรุงรส ผงนัว จากนั้นชิมรสชาติ ปิดท้ายด้วยใส่ใบแมงลัก ตลบให้ผักสุก ตอนนี้น้ำแกงจะส่งกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จ ตักเสิร์ฟร้อนๆได้เลย